ครูคือดินอันอุดมสมบูรณ์นัก คอยฟูมฟักให้ต้นกล้าท้าแดดฝน เป็นไม้แกร่งที่ผลิดอกออกหน้ายน ให้ดอกผลฉ่ำชื่นทั่วผืนดิน ครูคือแปรงแต้มสีที่ผ้าขาว งดงามราวบทกวีที่เลิศศิลป์ ด้วยมานะเสียสละเป็นอาจิณ ไปทั่วถิ่นแม้นที่นั่นกันดารดอน ครูคือเทียนเรืองรองส่องสว่าง ช่วยชี้ทางแห่งธรรมพร่ำคำสอน ครูผู้ให้วิทยาอย่างอาทร คุณากรเทียบมหานาทีทาน ครูคือผู้ถักทอก่อไฟฝัน ด้วยจิตอันศรัทธามหาศาล ครูคือผู้น้อมนำธรรมการ ด้วยวิญญาณบริสุทธิ์ดุจเจียระไน ครูคือผู้ก่อสร้างทางความคิด หล่อหลอมศิษย์ให้ง่ายงามตามวิสัย คือเรือจ้างนำประชาก้าวหน้าไกล มิหวังให้ตอบแทนแม้นได้ดี ณ วันนี้วันที่ศิษย์ระลึกรู้ พระคุณครูส่งศิษย์ให้สุขี ศิษย์ขอกราบคุณครูผู้ปราณี ขอครูมีสุขสันต์นิรันดร์เทอญ